ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาค ผู้ทรงพระมหากรุณาธิคุณอันประเสริฐผู้บริสุทธิ์ จากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่สาธุชน ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการสายธารธรรมได้กลับมาพบกับ สาธุชนท่านผู้ฟังอีกวาระหนึ่ง อาตมาภาพในนามของศูนย์เผยแผ่ธรรม คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ ในนามของสำนักเรียน สำนักนักวิปัสสนากรรมฐานวัดร่ำเปิงตโปทารามตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ จะได้น้อมนำเอาซึ่งสารธรรมในคัมภีร์วิสุทธิมรรค มาแสดงแก่สาธุชนท่านผู้ฟัง เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ ความ การ เข้าถึง ทางแห่งความบริสุทธิ์ ด้วยฐานแห่งศีลสมาธิปัญญา ซึ่งวันนี้ก็ยังกล่าวในส่วนของ ศีลปริจเฉทที่หนึ่งศีลนิเทศอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง ธรรมอันเป็นเหตุให้ศีลบริสุทธิ์ ซึ่งศีลแต่ละอย่างก็มีเหตุมีธรรมที่จะทำให้เข้าถึงความบริสุทธิ์นั้นต่างกัน ซึ่งวันนี้ก็ยังกล่าวในส่วนของอาชีวะปริสุทธิศีลซึ่งสำเร็จได้ความเพียร ซึ่งก็ได้อธิบายไปบางส่วนเกี่ยวกับเรื่องของการ ทำให้อาชีวะบริสุทธิ์ ก็ได้กล่าวถึงเกี่ยวกับเรื่องว่า สภาพความเป็นจริงในปัจจุบันกับ เนื้อหา ที่ท่านแสดงไว้ในคัมภีร์วิสุทธิมรรค ว่าอาจจะมีความแตกต่างหรือว่ามีความแตกต่างกันก็เลยว่าก็จะว่าได้ ซึ่งก็ได้พูดไปเป็นบางส่วนแล้ว วันนี้จะได้อธิบายในวรรคที่สองในหน้าห้าสิบแปดนั้นว่า ในปัจจัยสองอย่างนั้นสำหรับภิกษุผู้ไม่ได้ถือธุดงค์ ธุดงควัตร ปัจจัยทั้งหลายที่เกิดจากสงฆ์ จากคณะและจากสำนักของคฤหัสถ์ทั้งหลาย ผู้เลื่อมใสโดยคุณทั้งหลายของภิกษุนั้นมีการแสดงธรรมเป็นต้น ชื่อว่าปัจจัยอันเกิดขึ้นโดยความบริสุทธิ์ ส่วนปัจจัยที่เกิดจากบิณฑบาตเป็นต้นชื่อว่าเกิดขึ้นโดยความบริสุทธิ์อย่างยิ่งนั้นเทียว สำหรับภิกษุผู้ถือธุดงค์ ปัจจัยทั้งหลายที่เกิดจากการที่บิณฑบาตเป็นต้นที่เกิดจากสำนักของผู้เลื่อมใสในธุดงคคุณของภิกษุนั้นโดยอนุโลมแก่ธุดงคนิยม ชื่อว่าปัจจัยอันเกิดขึ้นด้วยความบริสุทธิ์ หมายความว่า ถ้าพระภิกษุอยู่ดำเนินชีวิตอย่างพระบ้านหรือพระที่อยู่เป็นปกติ ความจริงการถือธุดงค์มันก็ถือได้ทั้งพระป่าพระบ้านนั่นแหละนะ แต่ว่าเงื่อนไขแห่งการถือธุดงค์ แบบพระป่านั้นย่อมเป็นเงื่อนไขที่เรียกว่า สมบูรณ์กว่าในแง่ที่ว่ามันถูก บังคับให้ถือโดยอัตโนมัติในการอยู่ป่าอยู่ดง มันก็ถ้าถือธุดงค์ด้วยมันก็ง่ายต่อการดำเนินชีวิตมากกว่าพระที่อยู่ในเมือง พระที่อยู่ในเมืองที่เกี่ยวข้องกับศรัทธาญาติโยมนั้นมี กิจมากมีภาระมาก บางทีก็การถือธุดงค์ก็ไม่สะดวก ยกตัวอย่างการถือธุดงค์เช่นว่าการถือผ้าสามผืนอย่างนี้ เมื่อจะซักผ้าซักครัวอะไรขึ้นมาเนี่ย ญาติโยมก็จะมาหามาเยี่ยม วัดก็เป็นวัดในเมือง มันก็ไม่สะดวก ฉะนั้น แต่ถ้าการถือในป่าภารกิจอะไรไม่มี ศรัทธาญาติโยมก็ไปหาก็ไม่มากหรือเกือบจะได้วันทั้งวันไม่มีใครไปหาเลยอะไรแบบนั้น การถือธุดงค์ผ้าสามผืนก็ย่อมสะดวก เพราะว่าไม่ต้อง มีภาระในการนุ่งการห่ม อะไรมากมายนัก แต่ว่าไม่ใช่ว่าพระในเมืองถือธุดงค์ไม่ได้ถือได้นะ เพราะว่าถือว่าเป็น อ่า อ่าเป็นโอกาสที่จะถือ เช่นการถือฉันเมื่อเดียวอย่างนี้ก็ถือได้ แต่ฉันในบาตรก็ถือได้นะ ถ้าเราไม่มีภารกิจอะไรรีบเร่งในการทำการงานก็ เราก็ถือได้ แต่ถ้ามีภารกิจรีบเร่งต้องทำการ การถือธุดงค์มันก็ทำให้เรียกว่าไม่สะดวก ยกตัวอย่างว่า เมื่อบิณฑบาตแล้วฉัน ในบาตร มันก็ง่ายไม่ต้องไปเตรียมถ้วยเตรียมช้อนอะไรมากมายนัก แต่ถ้า เราไม่ได้บิณฑบาตญาติโยมเอาสำรับมาถวาย นะ ยกสำรับเต็มสูตรเลยมาถวาย แต่มาตักใส่บาตร ฉัน เป็นภาระต้องล้างบาตรล้างอะไรอีกแต่เราต้องมีงานอื่นทำล่ะ ฉะนั้น ก็ฉันแบบปกติ ตักใส่จานก็ฉันเลยฉันก็เสร็จก็ภาระทำภารกิจทันที มันต้องเป็นภาระในการล้างบาตรเช็ดบาตรถูบาตรอะไรอีก แต่ถ้าเราสามารถ รักษาได้ก็จะเป็นคุณ เป็นตัวอย่างเป็นเยี่ยงอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ลูกหา แต่การฉันมื้อเดียวเนี่ยมันก็เป็นการสะดวกของผู้ มีภารกิจน้อยแต่ว่าถ้าผู้ที่ทำงานหนัก บางทีฉันมื้อเดียว อย่างต่อเนื่องก็ ไม่ไหว ต้องมีการฉันอย่างน้อยก็สองมื้อเพื่อ หล่อเลี้ยงร่างกายให้ตั้งอยู่ได้แล้วก็ทำงานได้ เป็นปกติ แต่ถ้าประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างเดียว ฉันมื้อเดียวก็สะดวกกว่า เพราะว่าเคยเคยทำเคยประพฤติธุดงควัตรมา ก็ลองทดสอบดูนะ ว่ามันจะเป็นอย่างไรอย่างนี้นะ คือบางสิ่งบางอย่างมันก็สะดวกดี แต่บางสิ่งบางอย่างมันก็เป็น พูดง่ายๆว่าถ้าอยู่ในเมืองนี่มันเป็นภาระเหมือนกัน เพราะเงื่อนไขมันไม่เกื้อกูลเพราะเราจะต้อง อยู่กับคนอื่นต้องทำงานกับคนอื่นต้องอะไรยังไงมันบางทีก็ไม่สะดวกนัก ถ้ายิ่งเราทำงานกับ คนอื่นมากหรือว่าทำงานกับญาติโยมอะไรบางสิ่งบางอย่างนั้น ซึ่งกิจมันจะต้องทำอย่างรวดเร็ว บางทีมันก็ต้องมาเสียเวลาจัดการกินกันอยู่อะไรสถานที่นั้น มันก็เป็นปัญหาเหมือนกัน ก็อยู่ที่ว่าการถือธุดงค์นั้นก็ต้องอยู่ที่ว่าเราถือแล้วมันสะดวกไหมมันเกื้อกูลต่อการ ปฏิบัติศาสนกิจหรือไม่ ก็ต้องดูเงื่อนไขปัจจัยที่จะถือ แต่ว่าที่เราพูดถึงนี้ก็คือเรื่องเนื่องจากว่ามาพูดถึงเรื่องอาชีวะ ถ้าเรา มองในแง่ของจุดประสงค์คือว่าเราฉันเพื่อร่างกายตั้งอยู่ได้แต่ไม่ได้ฉันเพื่อความ สวยสดงดงามอย่างที่ว่า ฉะนั้นการฉันจึงไม่ได้ สำคัญอยู่ที่ว่าการฉันแบบไหนแต่ว่าฉันแล้วมันเป็นปัจจัยให้ เราปล่อยวางลดละเลิกได้แค่ไหนอันนั้นจะให้ความสำคัญมากกว่า ฉะนั้นอาหาร ที่ได้ด้วยความบริสุทธิ์เราบอกว่าถ้าเป็นพระที่ไม่ถือธุดงค์เนี่ย ญาติโยมเลื่อมใสศรัทธาเพราะเรา แสดงธรรมะแสดงธรรมอะไรต่างๆเช่นยกอย่างว่างานศพเนี่ยตอนกลางคืนแสดงธรรมรุ่งเช้าพระ โยมก็นิมนต์พระมาฉันเพลอย่างนี้นะ อันนี้ก็ถือว่า ได้ในการแสดงธรรมศรัทธาเลื่อมใสก็เลยแสดงธรรม จบแล้วก็นิมนต์ฉันเพลอะไรอย่างนี้นะ ถ้าถึงธุดงค์ก็เรียกว่า ดีที่สุดก็คือบิณฑบาตนะ แต่ว่าเมื่อ อยู่กับปกติก็กิจนิมนต์นั้นกิจนิมนต์นี้ ก็ย่อมเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องของธุดงควัตรแล้วก็ กิจนิมนต์ก็ไม่สะดวกอีกแล้วนะ เมื่อพูดถึงธุดงค์นั้น เช่นตัวอย่างว่าป่วยไข้ สมอที่ดองด้วยน้ำมูดเน่า เป็นกิจที่พระ ถือธุดงค์จะต้องฉันเพื่อแก้ โรคภัยไข้เจ็บ แต่ถ้าพระภิกษุทั่วไป มัทุระเภสัชสี่อย่าง ที่ว่า คือพวก น้ำมันน้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำอ้อยพวกนี้นะ ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ ฉันได้นะเพื่อบำบัดโรคโรคภัยไข้เจ็บ นะ แต่ถ้าพูดถึงธุดงค์แล้วก็บอกว่าน่าจะฉันสมอ เนี่ยที่ดองในน้ำมูดเน่า แก้โรคภัยไข้เจ็บ ท่านก็กล่าวว่าเนี่ยถ้าภิกษุนั้นได้ดำเนินชีวิตอย่างนี้เนี่ย ถือว่าเป็นผู้ภิกษุผู้ดำรงอยู่ในอริยวงศ์ชั้นสูงสุดชั้นอุดมก็คือชั้นสูงสุด คือเพื่อเป็นการขัดเกลาไม่ให้ติดอยู่ในแม้แต่ยารักษาโรค แต่ถ้าเป็นภิกษุธรรมดาก็ถือว่าฉัน จะเป็นเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อย วันนี้ก็ฉันได้นะเพื่อที่จะบำบัดโรคภัยไข้เจ็บ เพราะว่าพระพุทธองค์ก็ได้ทรงเปิดโอกาสให้แล้วนะ อันหนึ่งในบรรดาปัจจัยสี่มีจีวร นะบิณฑบาตเสนาสนะเภสัช นะ ท่านบอกว่ามีจีวรเป็นต้นนี้นั้นสำหรับภิกษุผู้ ชำระอาชีวะให้บริสุทธิ์รูปใดรูปหนึ่ง นิมิตโอภาส ปริกถาและวิญญัติย่อมไม่ควร ในจีวร และบิณฑบาต ส่วนภิกษุผู้ไม่ถือธุดงค์นิมิตโอภาส และปริกถาย่อมควร ในเสนาสนะ ในนิมิตในโอภาโอภาสและปริกถานั้น มีอรรถกถาอธิบายดังนี้นะหมายถึงว่า ถ้าภิกษุที่ บริโภคปัจจัยสี่เนี่ยคือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะเภสัชเนี่ย ว่าเราการที่เราจะได้มาซึ่งจีวรคือเครื่องนุ่งห่ม การที่เราจะได้มาซึ่ง บิณฑบาตเสนาสนะและเภสัชเนี่ย โดยพูดให้เป็นนิมิต โดย โอภาสโดยปริกถาและโดยบัญญัติโดยวิญญัตินี้ ก็ต้องดูว่า ควรหรือไม่ควรนะ ท่านบอกว่าย่อมไม่ควรในจีวรและบิณฑบาตส่วนภิกษุผู้ไม่ถือธุดงค์ นิมิตโอภาสปริกถาย่อมควร ย่อมในเสนาสนะ ในนิมิตและโอภาสปริกถานั้น มีคำอธิบายว่าเมื่อภิกษุกำลังทำการ ปราบพื้น นะเช่นจะสร้างเสนาสนะเนี่ย เพื่อสร้างเสนาสนะมีพวกคฤหัสถ์ถามว่าจะจะสร้างอะไร จะสร้างอะไรขอรับ ใครจะเป็นผู้สร้าง พระก็ให้คำตอบว่ายังไม่มีใคร ก็เหมือนกับว่าเนี่ยมันเป็นการ บอกบุญโยมอะไรเงี้ยนะ อ่า อย่างนี้ก็ดีหรือแม้กระทำ นิมิตอย่างหนึ่งยังได้เห็นปานชนี้ อ่าชื่อว่านิมิตนะคือ เป็นการเหมือนกับว่าเป็นการแสดงให้เห็นว่า โอ้เนี่ยมันเป็นบุญของโยมแล้วนะ เนี่ยบุญมาถึงโยมแล้ว <laughs> โอ้นะ แต่ถ้าปัจจุบันนี้โอ้มันก็เป็นคนละเรื่องเลยแหละนะ เออ เรื่องการสร้างวัดสร้างวาสร้างวิหารสร้างกุฏิอันนี้หลวงพ่อหลวงปู่หรือเจ้าอาวาส ดำเนินการทั้งนั้นนะ หมายความว่าถ้า หลวงพ่อหลวงปู่เจ้าอาวาสทั้งหลายไม่ดำเนินการแล้ว มันไม่เป็นวัดเป็นวาขึ้นมาได้นะ อุโบสถวิหารอะไรจะเกิดขึ้นมานี่ก็ ต้องเรียกว่าผู้ที่นำผู้นำในการสร้างการทำนี่ก็ เป็นพระทั้งนั้นเหมือนกับ ยกตัวอย่างพระเถระที่ เช่นครูบาศรีวิชัย พระคุณท่านได้สร้างวิหารวัดพระสิงห์วัดสวนดอกวัดเชียงมั่น อะไรอย่างนี้เป็นต้นนี่นะ ท่านก็ต้องนำศรัทธาญาติโยมนะ พาญาติโยมทำกิจกรรมนะ ฉะนั้นการที่ ปล่อยไปเลยตามเลยตามเรื่องเนี่ยมันก็ พูดง่ายๆอะไรต่อมีอะไรที่เป็นไปในในวัดในวานะมันก็คงจะ ไม่มีอะไรที่จะจีรังยั่งยืนให้เป็นที่เชิดหน้าชูตาของ คนในยุคปัจจุบันนี้ แต่ก่อนถ้าเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเจ้าบ้านเจ้าเมือง ให้ความใส่ใจก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ชาวบ้านทั่วไปก็เป็นการยาก ที่จะทำอะไรที่ให้วิจิตรพิสดารใหญ่โตจนเป็นที่เชิดหน้าชูตาถึงศิลปะวัฒนธรรม อย่างนี้เดี๋ยวนี้มันก็ อย่างนี้มันก็จะไม่มีเพราะว่า แรง บันดาลใจนั้นมัน บางทีก็ยากที่จะคฤหัสถ์จะทำได้ ปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นอีกที่หนึ่งที่จังหวัดเชียงรายที่ วัดร่องขุ่นอย่างนี้เป็นต้นที่อาจารย์เฉลิมชัยท่านทำ อันนี้ก็คือมันต้องมีแรงพิเศษแรงบันดาลใจพิเศษ แต่ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของ พระสงฆ์องค์เจ้าเสียมากกว่า ที่ในยุคปัจจุบันนี้ทางรัฐบาล จะมีงบประมาณมาสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์พระธาตุอะไรอย่างนี้มันไม่มี นอกจากงบอุดหนุนเท่านั้นที่จะมาทำเหมือนกับสมัยโบราณ ในหลวง รัชกาลนั้นรัชกาลนี้เป็นผู้ดำเนินการสร้างวัดต่างๆอย่างนี้ในยุคนี้ปัจจุบันนี้มันก็ไม่มีแล้ว นะ ฉะนั้นผู้ที่จะทำการดำเนินการสร้างปัจจุบันเนี่ยคือพระทั้งนั้นแหละ พูดง่ายๆว่าไปมาแม้แต่ตัวเอง ก็ต้องทำอย่างนี้นะคือว่าเป็นผู้นำในการสร้างสรรค์ ถ้าจะรอให้ญาติโยมมาทำนี่เรียกว่าบางที พูดว่าอาจจะตายไปซะก่อนก็ไม่รู้นะ กว่าความฝันความคิดที่จะทำ นั้นจะเป็นจริงขึ้นมาได้นะ เพราะว่า งานใหญ่ๆนั้นต้องอาศัยพระเป็น หลักนะ ญาติโยม โดยทั่วไปแล้วก็ญาติโยมก็จะ ตามพระเสนอมาก่อน พระออกใจก่อนอะไรประเภทนั้นบางที ถ้าได้โยมที่ใจบุญหน่อยก็ เป็นเป็นประธานอุปถัมภ์หรือว่าเป็นเป็นเจ้าภาพทั้งหลังทั้งอาคารไปครับ แต่แน่นอนว่าจะได้ต้องได้มีนิมิตกันก่อนแหละนะ เช่นออกแบบเช่น บางทีก็ เชิญชวน ให้มาสร้างมาทำกันนะ ก็เรียกว่ามีนิมิตกันอย่างจะๆเลย ขึ้นป้ายแขวนป้ายกันแหละอย่างนี้นะบอกบุญบอกข่าว บอกผ้าป่าบอกกฐิน ซึ่งก็หรือว่าเป็น เป็นกิจที่มีโดยทั่วไปของคนไทยแล้วนะปัจจุบันนี้ หมายความว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็เป็นการยากอยู่ที่จะ สำเร็จ ไม่ว่าจะวัดป่าวัดบ้านนะ ก็ ก็ทำกันอย่างนี้อืม อย่างที่ท่านกล่าวว่าเออมาสกมาสิกาทั้งหลายท่านพวกท่านอยู่ที่ไหนนี่เมื่อเขาบอกว่าเพราะผมอยู่ที่ปราสาทขอรับ ภิกษุพูดว่าอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายก็ปราสาทย่อมไม่สมควรแก่ภิกษุทั้งหลาย ดังนี้ก็ดี ก็หรือแม้นการกระทำ โอภาสอย่างอื่นได้เห็นปัญญนี้ชื่อว่าโอภาส โอภาสตัวนี้มันไม่ใช่แสงสว่าง อืม เป็นการพูดชี้เหมือนกับว่าชี้โพงให้เขาหลอก อ่า ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะโยมไม่ต้องถึงกับสร้างปราสาทหรอกนะ ทำกุฏิแล้วเล็กให้อาตมาก็ได้ประเภทนั้นก็ได้การพูดว่าเสนาสนะของภิกษุสงฆ์คับแคบ ดังนี้ก็ดีและหรือแม้การกล่าวโดยปริยายอย่างอื่นใด เห็นปัญญนี้ชื่อว่าปริกถา วิหารมันแคบอุโบสถมันแคบ โยมก็เออดีเหมือนกันนะ มาขยายให้ซะหน่อยอะไรประเภทนี้นะ แม้แต่อุโบสถ ทางวัดร่ำเปิงเองก็มีการขยาย นี่เขาเรียกว่าบอกบุญเหมือนกันนะ ท่านศรัทธาญาติโยมประสงค์จะ ทำบุญ ก็สามารถที่จะมาร่วมบุญได้ หรือวัดอื่นๆได้ ก็เหมือนกัน เมื่อมีการสร้างการทำก็ต้องบอกบุญกันนั่นแหละ ที่กล่าวว่าถึงกับยกป้ายแขวนป้ายกันนะ ในปัจจยเภสัชสมควรแม้นทุกๆประการแต่ข้าโรคหายแล้วจะฉันเภสัชที่เกิดขึ้นด้วยอาการอย่างนั้นย่อมไม่สมควร หมายถึงว่าการฉันเภสัช นั่นก็คือฉันตอนที่ว่า มีอาการป่วยไข้ไม่สบายแต่ว่าเมื่อไม่มีโรคมีภัยแล้วก็ไม่ใช่ว่าฉันแบบ เรื่อยๆเพื่อสนองความ ต้องการนั้นก็ไม่เหมาะเหมือนกัน แต่ปัจจุบันนี้การฉันเนยฉัน เนยแข็งเนยเนยเหลวหรือว่าเนยกวนหรือว่า น้ำผึ้งน้ำอ้อยอะไรนี้ ก็ฉันได้กันทั่วๆไป เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ก็ ปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าหาง่าย อย่างน้ำผึ้งเนี่ยหาง่าย เพราะว่า สามารถที่จะ หรือว่าญาติโยมหาหรือมาเอามาถวายอะไรนี่มันก็มีมากพอ เนี่ย ฉะนั้นการ ฉันเภสัชโดยทั่วไปนี่ก็ไม่หมายถึงว่า ไม่ต้องรอว่า เมื่อเป็นโรคภัยไข้เจ็บซะก่อนบางทีก็เรียกว่า ฉันเพื่อ ป้องกันรักษาไปเลยนะ ท่านกล่าวว่าในอธิการแห่งเภสัชนี้อาจารย์ผู้ทรงวินัยทั้งหลายกล่าวไว้ว่าพระผู้มีพระภาคทรงประทานประตูไว้ให้แล้วเพราะฉะนั้นจึงสมควร หมายความว่าในสายในคนทำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยเนี่ย บางทีก็ไปเคนหนเดียวก็ใช้ตลอดอย่างนี้นะ ส่วนพระอาจารย์ผู้ชำนาญพระสูตรกล่าวว่าอย่างเด็ดขาดว่าถึงแม้จะไม่เป็นอาบัติก็จริงแต่ทำอาชีวะให้เสียหายเพราะฉะนั้นจึงไม่สมควร มันถึงว่าต้องดูที่เจตนา ว่าขบฉันเนี่ยเพื่อสนองอะไร ถ้าเราสนองเพื่อความ ตั้งอยู่ได้ของร่างกายนี้เป็นปกติอย่างนี้ก็เรียกว่าสมควร เน้นๆที่ว่าการ มีเจตนาอย่างไรในการขบฉันนั้นนะ เวลาการบรรยายธรรมก็หมดลงไปแล้วนะจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขความสวัสดีความเจริญธรรมทั้งหลาย จงบังเกิดมีแก่สาธุชนท่านผู้ฟังจงทุกทุกหน้ากันด้วยเถิดขอ